นางอัญชลี ธีระวิทย์ เกิดเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2500 ปัจจุบันอายุ 68 ปี ระดับการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต สาขานาฏศิลป์การละคร จากวิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา ปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิต สาขาสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาจิตวิทยาแนะแนวการศึกษา จากมหาวิทยาลัยบูรพา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ ผู้อำนวยการโรงเรียนนาฏศิลป์ไทยชลบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ประวัติส่วนตัว นางอัญชลี ธีระวิทย์ ได้สมรสกับนายทวี ธีระวิทย์ ตำแหน่งผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดชลบุรี จากระยะเวลาที่ผ่านมา การบริหารจัดการของโรงเรียนนาฏศิลป์ไทยชลบุรี มีแนวทางดำเนินงานที่สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ เน้นการมีส่วนร่วมและยอมรับของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จึงได้วางแผนงานตามปรัชญาและเป้าหมายของโรงเรียนคือ สืบทอดนาฏศิลป์ไทยอย่างรู้คุณค่า อนุรักษ์ภูมิปัญญาวัฒนธรรมไทย เพื่อให้บรรลุปรัชญาและเป้าหมายคำขวัญและคติพจน์ โรงเรียนนาฏศิลป์ไทยชลบุรี จึงได้กำหนดแนวทางพัฒนาการจัดการศึกษา มีการกำหนดหลักสูตร มาตรฐาน ตัวชี้วัด สรรหาบุคลากรครูผู้มีทักษะ มีความชำนาญด้านโขนและนาฏศิลป์ไทย จัดทำโครงการ กิจกรรมพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาให้แก่นักเรียนอย่างมีคุณภาพ มุ่งพัฒนาโรงเรียน ทำให้ผู้บริหารได้รับรางวัลต่างๆ มากมายดังนี้ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน มอบโล่เกียรติคุณแด่นางอัญชลี ธีระวิทย์ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน มอบโล่ให้แก่โรงเรียนนาฏศิลป์ไทยชลบุรี เป็นโรงเรียนนอกระบบที่ได้มาตรฐาน มีระบบการประกันคุณภาพภายในอยู่ในระดับดีมาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี มอบโล่เชิดชูเกียรติให้นางอัญชลี ธีระวิทย์ ที่ได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินและผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี โดยสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มอบโล่เกียรติคุณแด่นางอัญชลี ธีระวิทย์ ในรางวัลเพชรวัฒนธรรมถิ่นบูรพา ประจำปีพุทธศักราช 2567 สาขาศิลปะการแสดง ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ให้เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่ง ดิเรกคุณาภรณ์ ชั้นที่ 5 เบญจมดิเรกคุณาภรณ์ ชั้นที่ 4 จตุตถดิเรกคุณาภรณ์ จากผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ดังกล่าว ทำให้ทางโรงเรียนนาฏศิลป์ไทยชลบุรี เป็นที่ยอมรับจากนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนทุกภาคส่วนมาจนถึงปัจจุบัน ผลงานการจัดการแสดงสู่ชุมชนของโรงเรียนนาฏศิลป์ไทยชลบุรี โรงเรียนนาฏศิลป์ไทยชลบุรี ได้รับการจดแจ้งยกระดับเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี สนับสนุนการแสดงงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรม เทิดพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ จัดโดยสมาคมเมโลเดียน ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กรมดุริยางค์ทหารบก เมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ณ แฟชั่นไอส์แลนด์ เข้าร่วมการแสดงในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร รัชกาลที่ 10 ณ ศาลากลางจังหวัดชลบุรี ได้รับคำเชิญจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี ในการสนับสนุนการแสดงประกอบการบวงสรวง เครื่องประกอบเกียรติยศประกอบศพ กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับการพระราชทานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ร่วมสนับสนุนการแสดงในงานดุริยนฤมิตครั้งที่ 12 นาฏยวาทินสายศิลป์แผ่นดินสยาม เมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2565 สนับสนุนการแสดงในงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์ งานประจำปีของจังหวัดชลบุรี งานสงกรานต์ งานวันไหลบางแสนจังหวัดชลบุรี จัดการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีน ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน การแสดงศิลปะสร้างสรรค์อันเป็นประโยชน์ต่อจังหวัดชลบุรี ในชุด มหัศจรรย์ลุ่มน้ำตะวันออก ภายใต้คำขวัญประจำจังหวัดชลบุรี ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย และได้รับการจดแจ้งขึ้นทะเบียนจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี ให้เป็นการแสดงเอกลักษณ์ประจำจังหวัดชลบุรี การแสดงในวันลอยกระทง เมื่อวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2565 ในงานห้วยสุครีบสายน้ำแห่งชีวิต สืบสานวิถีถิ่นบางพระ โดยมีนายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในการเปิดงาน ณ ตลาดน้ำห้วยสุครีบ การแสดงโขนตอนยกรบ การแสดงตีกลองสะบัดชัย และการแสดงชุดจตุรภาคีศรีสยาม ในงานต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี งานเดินกินถิ่นนาเกลือ ปีที่ 14 ณ เวทีหลัก สะพานยาวนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี การแสดงไว้อาลัยในพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูสิริธรรมโสภิต มานะถาวร อดีตเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกาวาส ในการแสดงโขนเรื่อง รามเกียรติ์ ตอนศึกพรหมาสตร์ ณ วัดอรัญญิกาวาส อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 จัดขบวนแห่พญายม ในงานประเพณีแห่พญายมบางพระ จังหวัดชลบุรี โดยโรงเรียนนาฏศิลป์ไทยชลบุรี โดยมีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2566 งานเดินวิ่งปั่น ธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เข้าร่วมจัดการแสดงในสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ตลอดระยะเวลากว่า 33 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนนาฏศิลป์ไทยชลบุรี ได้สร้างเยาวชน สร้างสรรค์ผลงานที่เห็นได้เชิงประจักษ์ และขอตั้งปณิธานว่า โรงเรียนนาฏศิลป์ไทยชลบุรี จะยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนี้ให้คงอยู่สืบไป